เราก็จะมารีวิวของฝากจาก เอฟ ซี อีกแล้วซึ่งเป็น เบเกอรี่เออ เจริญพันธุ์เบเกอรี่ ซึ่งก็ ถามว่าเคยกินไหมก็เคยกินนะนะ โอเค มันจะมีตัดตรงนี้โอ๊ย เดี๋ยวถอดก่อน นี่นะมันก็จะมีตรงเทปใส่ตรงนี้ มองไม่เห็นหรอก โอเค เดี๋ยวกันนั้น ได้ โอ๊ยแค่นี้เองนะนะ แต่ก็ดีแล้วแหละที่น้องเขาให้มาก็จะมีอย่างแรกก็จะเป็น เกรซมิกรสองุ่นนั่นเอง แล้วก็ ขนมปังไส้ลูกเกด ก็วันนี้ไม่ได้มาชิมนะบ๊ายบาย ลืมกดไลค์กดแชร์นะนะบ๊ายบาย